ความผันผวนของตลาดการเงินโลกจากปัจจัยภายนอกต่างๆ คือสิ่งสำคัญที่ผู้ประกอบการธุรกิจการค้าระหว่างประเทศต้องรับมือ แม้จะมีเครื่องมือทางการเงินเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนอยู่หลายประเภท แต่ผู้ประกอบการขนาดเล็กกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับไม่สามารถเข้าถึงได้
เอส เอ็ม อี มีปัญหาในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และต้องมีสินเชื่อ ต้องการใช้เอกสารค่อนข้างเยอะ หรือไม่งั้นเราก็ต้องมีเงินก้อนไปเพื่อที่จะใช้ในการล็อกวงเงิน
ต้องเปรียบเทียบราคา exchange rate นะครับจากหลาย ๆ แบงก์ยิ่งถ้าบริษัทไหนเป็นบริษัทค่อนข้างเล็กนะครับในการสร้าง connection จากแต่ละแบงก์เนี่ยค่อนข้างยาก
เพราะตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว TFEX กับธนาคาร Krungthai จึงร่วมมือกันพัฒนาบริการแลกเงินดอลลาร์รายวันสำหรับผู้มีสถานะ ยู เอส ดี Futures ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนขึ้นเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย เพื่อเป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยงจากค่าเงินที่มีประสิทธิภาพในต้นทุนต่ำ ทุกขนาดธุรกิจสามารถเข้าถึงได้ และยังปลอดภัยด้วยการเชื่อมต่อของเทคโนโลยีบล็อกเชนสะดวกสบาย ธุรกิจไซส์ไหนก็ใช้ได้ แม้ไม่มีวงเงินสินเชื่อกับธนาคาร เพียงเปิดบัญชี เอฟ ซี ดี ธนาคาร Krungthai แล้วติดต่อโบรกเกอร์พันธมิตร ก็เริ่มต้นได้ เพียงสัญญาละ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้น ใช้งานง่าย ไม่ต้องแสดงหลักฐานให้ยุ่งยาก แลกเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์ผ่านเว็บไซต์ Krungthai ได้ทุกที่ทุกเวลา คุ้มค่า เรทดี มีสภาพคล่อง วางหลักประกันเพียง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสัญญา พร้อมอัตราแลกเงินพิเศษจากธนาคาร Krungthai ปลอดภัยได้มาตรฐานโลก ด้วยการใช้เทคโนโลยีระบบบล็อกเชน ในการเชื่อมต่อระบบของตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า และธนาคาร Krungthai
ผมคิดว่ามันเหมาะสำหรับ เอส เอ็ม อี ที่เราต้องการควบคุมต้นทุน ความปลอดภัย ความสะดวกรวดเร็ว
เราไม่รู้ว่าเราจะกำไรหรือขาดทุนในอนาคต ถ้าเราไม่ประกันความเสี่ยง ผมว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับทาง เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะ
ยู เอส ดี Futures on Blockchain เสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี ไทย ให้พร้อมสู้ในสนามแข่งขันทางการค้าระดับโลก